ผมวิชัย แสงหิรัญวัฒนานะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Globetech ซึ่งบริษัท Globetech เองเนี่ยเราได้เป็นบริษัทที่ทำทางด้าน IT โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแผนที่นะเราก็ถ้า ผู้ฟังได้เคยได้ยินคำว่า GIS นะก็คือ Geographic Information System ก็คือระบบแผนที่ที่เรียกว่าระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ก็คือเอาข้อมูลแผนที่เนี่ยไปเก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้ในการจัดการเชิงพื้นที่ในการหาตำแหน่งนะในการที่เราเอาไปใช้ในการวิเคราะห์อะไรเชิงพื้นที่นะหาตำแหน่งที่ตั้งอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าใช้ในระบบนำทางที่จริงคำว่า GIS ตัว GIS เองเนี่ยนะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหลายสิบปีละนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในระบบที่พวกหน่วยงานราชการ เพราะว่าถ้าพูดถึงในอดีตนะระบบ GIS เป็นระบบที่แพงมากทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์เนี่ยเป็นระบบที่ต้องแล้วก็ต้องการสายคนที่ special มากๆในการที่จะมาทำงานในการแก้ไขข้อมูลในการเขียนแอปพลิเคชันอะไรต่างๆพวกนี้นะแล้วพอเวลามันผ่านไปเนี่ยระบบนี้ก็ค่อยราคาก็จะถูกลงมากขึ้นแล้วก็ใช้งานกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นในปัจจุบันจะเห็นว่าเราจะใช้แผนที่เนี่ยประจำเลยในแทบจะทุกแอป นะทุกๆแอปในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ย แทบจะทุกแอปเนี่ยจะต้องมีตำแหน่งมีแผนที่เนี่ยเข้ามาประกอบด้วยนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่องค์กรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของหน่วยงานราชการก่อนละกันนะฮะที่ตรงๆเลยอย่างเช่นเรื่องของ กรมที่ดินนะฮะหรือว่าในแง่ของระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาทั้งหลายเนี่ยก็เป็นหน่วยงานใหญ่ๆที่เอาแผนที่เนี่ยไปใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผนที่ของผังที่ดินนะฮะแผนที่ของระบบสายไฟเสาไฟหรือว่า แผนที่ของพื้นที่เพาะปลูกอะไรต่างๆพวกนี้เรื่อง หน่วยงานพวกกระทรวงเกษตรทั้งหลายนะฮะจะใช้ข้อมูลแผนที่เนี่ยไปใช้ในการวิเคราะห์ในการหาข้อมูลในการทำอะไรก็ได้ที่จะช่วยเหลือนะฮะประชาชนหรือว่าเกษตรกรโอ้แต่ก่อนนะฮะ ก็เอาแผนที่ แล้วก็มาวาดบนกระดาษ นะแล้วก็จะต้องเอาไปสำรวจซึ่งอุปกรณ์สำรวจในอดีตเนี่ยนะฮะก็เป็นอุปกรณ์ที่อาจจะไม่ได้ทันสมัยมากนะอาจจะต้องใช้ ระบบ GPS ที่อาจจะเป็นเครื่องใหญ่โตแล้วก็แบบแพงมากๆแล้วพอเอาเข้ามาปุ๊บก็ต้องมีการเอาเข้ามา โหลดข้อมูลมานำเข้าแล้วอาจจะต้องมา digitize ใหม่อะไรพวกนี้สมัยก่อนเนี่ยบอร์ดในการ digitize เนี่ยนะฮะมันเป็นบอร์ดคล้ายๆกระดาน แล้วเราก็ต้องใช้ตัวที่เราเรียกว่าเป็นเมาส์เป็น cursor digitizer เนี่ยนะฮะคอยบรรเลงแล้วก็เอาแปะแผนที่ที่เป็นกระดานเนี่ยวาดลงไป มันถึงได้ออกมาเป็นดิจิตอลนะซึ่งมันไม่สะดวกเท่ากับปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยวิธีการเก็บข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่เอาแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศภาพดาวเทียมมาเป็น background แล้วก็ digitize ลงไป นะแล้วก็ได้ฐานข้อมูลลงไปเลย นะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยการเก็บข้อมูลเนี่ยจะสะดวกมากขึ้นเพราะว่าจะมีซอฟต์แวร์ต่างๆนะสามารถแปลภาพจากพวกภาพดาวเทียมอะไรเนี่ยลงไปถึงระดับหนึ่งได้ด้วย เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะฮะอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างนะฮะบางหน่วยงานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะใช้แผนที่กระดาษเนี่ยต้องโหมี draftsman มีอะไรเป็นห้องใหญ่โตมากมายนะ มีตัว digitizer board มานั่งเขียนหรือว่า ถ้าหน่วยงานนั้นยังไม่มีพวกระบบ digital map เนี่ยก็ต้องใช้กระดาษ แล้วก็เก็บข้อมูลกระดาษเนี่ยเป็นชั้นๆชั้นๆนะซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยการทำข้อมูลแผนที่เนี่ยในการใช้งานเนี่ยนะฮะมันก็จะต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาดูภาพโดยภาพรวมนะเราต้องสามารถจะซูมภาพเนี่ยภาพดูภาพใหญ่ภาพเล็กลงไปได้ แต่ถ้าเราใช้แผนที่กระดาษเนี่ยมันทำงั้นลำบากมาก แล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้เยอะ แค่เอามาวาดดูเท่านั้นเองนะว่าโอเคตรงไหนอยู่ตรงไหน แล้วเวลาจะเอาข้อมูลมาต่อกันเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะพอเริ่มมีดิจิตอลเข้ามาช่วย แล้วก็มีระบบ GIS เข้ามาเนี่ยระบบ GIS จะช่วยทำให้เราสามารถจะเก็บข้อมูลในเชิงดิจิตอลในพวกแผนที่เข้าไปได้ เราสามารถจะวาดเส้นปุ๊บพอจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็แค่ edit เส้น นะแต่ว่าถ้าเป็นกระดาษปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเอา liquid มันลบมาอะไรต่างๆเนี่ยยากมากนะนอกนั้นแล้วเนี่ยพอเราเอาข้อมูลเก็บเข้าไปเป็นเชิงเส้นละ เราสามารถใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงบรรยาย ลงไปได้นะอย่างเช่นถนนเส้นนี้ มันมีความยาวเท่าไหร่ มีความกว้างเท่าไหร่ เป็นถนนลูกรังถนนต่างๆพวกนี้ แต่ถ้าเราเป็นแผนที่กระดาษเนี่ย มันใส่ยากมากเพราะว่าสีหรือสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันใส่ได้จำกัด เพราะฉะนั้นเรื่องระบบ GIS เนี่ยมันเป็นการวิวัฒนาการระบบแผนที่นะฮะเป็นการ transformation ระบบการใช้แผนที่มาถึง stage หนึ่ง นะครับตรงนี้แล้วก็สามารถจะใช้ในการช่วยหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราชการหรือเอกชนเนี่ยในการที่จะใช้ข้อมูล ดีขึ้นนะฮะ คือเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงตัวข้อมูลที่ราชการใช้เอกชนในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เริ่มใช้ GIS มากขึ้นโดยที่เอาข้อมูลไปไว้ใช้ในการหาที่ตั้งทำเลนะดูคู่แข่ง ดูว่าเขาจะตั้งร้านค้าตั้งร้านสะดวกซื้อที่ตรงไหนในบริเวณไหนที่ทำให้มี traffic เยอะที่สุด ตรงนี้นะหรือว่าดูคู่แข่ง ตั้งศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็นอกจากนี้อาจจะต้องเอามาใช้ในการเรื่องของโลจิสติก เรื่องของการนำทาง มีประโยชน์มากมายครับผมเชื่อว่าทุกๆที่เนี่ยเอาไปใช้แต่ใช้แบบไม่รู้ตัว นะครับคือเขาอาจจะไม่เข้าใจว่า GIS เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขากำลังใช้ GIS อยู่ แต่ถ้าเราเริ่มใช้แผนที่ที่เป็น Digital Map เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ GIS ละ นะครับแต่ถ้าพูดถึง GIS โดยภาพรวมโดยครบวงจรแล้วเนี่ยก็คือเป็นการนำเอาข้อมูลเข้าไป หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ ในการวิเคราะห์ นะ พอหลังจากทำใช้แล้วเนี่ยเนื่องจากข้อมูลแผนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเดี๋ยวร้านนู้นเกิดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวคนย้ายมีตึกมีอาคารมีถนนเพิ่มขึ้น งั้นข้อมูลเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะครับโดยที่หน่วยงานเอาไปใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ต้องมีภาระในการ เปลี่ยนแปลงข้อมูลอาจจะมีหน่วยงานอื่นหรือบริษัท ช่วย support ทางด้านนี้ นะอย่างเช่นบริษัทของเราเนี่ยเราทำเรื่องตัวแผนที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นคนที่มีหน้าที่จะอัปเดตข้อมูลแผนที่ให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าของเราเวลาใช้แผนที่ของเราแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของการ maintenance การอัปเดตข้อมูลใช่ไหมให้มันถูกต้องทันสมัยตลอดเวลาเราก็จะส่งข้อมูลลงไปเนี่ยไปอัปเดตในฐานข้อมูลเขาการลงทุนทางด้านการทำแผนที่เนี่ยมันค่อนข้างจะสูง นะครับพอหน่วยงานซื้อไปแล้วเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาก็ต้อง make sure ว่าไอ้ข้อมูลแผนที่ที่เอาไปใช้เนี่ยมันสามารถจะใช้ต่อไปได้เรื่อยๆนั้นมันก็มีเรื่อง subscription model ว่าโอเคเราทำเรื่อง maintenance ตัวข้อมูลนะแล้วก็ในปัจจุบันเองเนี่ย ถ้าหน่วยงานเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะซื้อข้อมูลไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์เป็นแบบ on premise เขาก็อาจจะใช้วิธีการแบบออนไลน์ก็ได้งั้นเราก็มีการให้บริการแบบ service แบบเรียกว่าเป็น map service ขึ้นมานะงั้นเขาก็สามารถที่จะเรียกดูแผนที่ข้อมูลของเราเนี่ยผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ของเราในคลาวด์ของเราเนี่ยนะเพราะว่าเราจะมีการอัปเดตข้อมูลเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา คือเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็เหมือนกับที่เมื่อกี้ผมได้เรียนให้ทราบนะฮะว่าแต่ก่อนเนี่ย ยุคแรกๆเลยที่เราทำแผนที่เนี่ย โอเคเราเริ่มจากระบบ GIS ที่ตอนนั้นเป็นมี Digital Map ละแต่ นะ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็คนเนี่ยจะมีราคาแพงมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยในยุคแรกๆที่เราทำเนี่ยมันมีข้อจำกัดว่าฮาร์ดแวร์อย่างที่ผมเรียนทราบเมื่อกี้มันต้องมีบอร์ดที่เรียกว่า Digitize Board หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เอาแผนที่ที่เป็นภาพถ่ายนะแล้วก็มาตรึงเอาไว้แล้วก็ลากไปว่าตรงนี้มันมีถนนอะไรมีพื้นที่ไงจากนั้นเนี่ยเราต้องส่งคนลงไป survey การลงไป survey สมัย ก่อนเนี่ย ตัวแท็บเล็ตก็ยังไม่มีในหลายสิบปีที่แล้วนะ แท็บเล็ตก็ไม่มีเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือว่าเอากระดาษเนี่ยไปจด เสร็จแล้วค่อยเอามาโหลดเข้า Excel พอเราเข้า Excel ปุ๊บค่อยเอามา merge ในแผนที่ในข้อมูลเป็น Digital นั้นตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ มีระบบ GIS ที่ยังอยู่ในขั้นแรกๆดังนั้นพอเริ่มมี วิวัฒนาการของตัวซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์เริ่มเก่งขึ้นนะถ้ายุคแรกๆเนี่ยต้องใช้ mainframe หรือต้องใช้มินิคอมพิวเตอร์พวกระบบ Sun Microsystem ถ้าใครเกิดทัน นะตอนนั้นมาถึงยังอยู่ จากนั้นปุ๊บเนี่ยพอเริ่มมีความเก่งกาจมากขึ้นเนี่ยเราก็ฮาร์ดแวร์มันเก่งมากขึ้นซอฟต์แวร์มัน เร็วขึ้นแล้วก็ฉลาดมากขึ้นเราก็สามารถจะ digitize แผนที่บนหน้าจอได้เลย แล้วมันก็เริ่มยุคของการนำเอาตัว สมัยก่อนเรียกว่าเป็น PDA ใช้อยู่ตอนนั้นมันคือว่า PDA มันก็เริ่มมีการเอาข้อมูลไปเก็บในสนามได้ละมีการจดมีอะไรบนอุปกรณ์นี้อันนั้นก็เป็น Digital นะแต่ ยังไม่มีระบบอินเทอร์เน็ต ถูกไหมฮะนั้นก็เป็นการจดข้อมูลแบบออฟไลน์เนี่ยแล้วก็เข้ามา relate ข้อมูลใน กับข้อมูลที่เป็นกราฟิกในนั้น นะ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอเริ่มเถิบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเริ่มมีแท็บเล็ต นะเริ่มมีแท็บเล็ตก็จอก็ใหญ่ขึ้นมีทำใส่พวกกราฟิกอะไรลงไปได้ดีขึ้น เราก็เริ่มเอาตรงนั้นเนี่ยไปเก็บข้อมูลในภาคสนาม เราสามารถจะโหลดข้อมูลที่เป็นกราฟิกเนี่ยลงไปในแท็บเล็ต นั้นในแท็บเล็ตเองก็จะมีฐานข้อมูลที่เหมือนกับที่เราอยู่บนระบบเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมฮะ แล้วเราก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาแก้ไขข้อมูลในภาคสนามใส่ข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้ นะซึ่งพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยวิวัฒนาการของตัวระบบฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มันก็เก่งขึ้นฉลาดขึ้น ตอนนี้เราสามารถจะใช้ข้อมูลไปเก็บในภาคสนามโดยใช้พวกกล้องใช้ GPS อะไรเนี่ยในการเก็บข้อมูล แล้วก็ได้ข้อมูลมาปุ๊บเขียนซอฟต์แวร์ในการที่จะ ดึงเอาข้อมูลตรงนั้นออกมาก็เคสแรกที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือเคสที่ผมมาทำงานที่นี่ครั้งแรกนะก็เลยเป็น ก็ประมาณ20กว่าปีที่ละนะสมัยก่อนเนี่ยถามว่าคำว่า Digital Transformation เนี่ยเกิดหรือยังมันเกิดมาตั้งแต่หลายสิบปีแล้วแหละครับแต่ว่าอยู่ในรูปแบบที่เราอาจจะมองไม่ชัดหรือว่ามอง ไม่ได้ใช้ศัพท์อะไรพวกนี้นะก็คือ ที่เราไปทำให้คือโปรเจกต์ของการไฟฟ้า นะการไฟฟ้านครหลวงนะซึ่งในอดีตเนี่ยหลายสิบปีที่แล้วการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเนื่องจากเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องของ ตัวการระบบจ่ายไฟระบบจำหน่ายไฟฟ้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาเองเขาต้องมีฐานข้อมูลที่ว่าเนี่ยคือว่า เสาไฟเขาอยู่ไหนนะสายไฟอยู่ตรงไหนหม้อแปลงอยู่ตรงไหนบ้าง ในยุคแรกๆพอมันมี GIS เนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำคือว่าเขาก็ต้องวาดลงบนกระดาษซึ่งขนาด A0 A1 นะซึ่งก็จะเห็นว่า ถ้าอยู่ในยุคนั้นทั้งกรุงเทพของ MEA การไฟฟ้านครหลวงก็คือทั้งกรุงเทพนะครับซึ่ง ถ้าพูดถึงแผนที่ที่จะมองเห็นภาพเสาไฟสายไฟถนนเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ระดับหนึ่งเท่านั้นอาจจะแค่0.5 ตารางกิโล นะในกรุงเทพเนี่ยมีพื้นที่เนี่ยเยอะแยะมากมายงั้นเขาต้องเอาก็คือหมายว่าต้องใช้แผ่นกระดาษเนี่ย เป็นหลายพันหลายหมื่นแผ่นเนี่ยมาต่อต่อกัน เพราะฉะนั้นอุปสรรคของการที่เขาใช้ตัว manual ในการรับข้อมูลตรงนี้เราก็คงพอจะทราบมันก็เหมือนกับว่า ถ้าหน่วยงานเนี่ยตอนนี้ยังใช้กระดาษในการจดรายงาน หรือว่าใส่ข้อมูลสถิติเนี่ย เวลาจะใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์ทำได้ไหม มันก็ต้องเอาไปใส่ Excel หรืออะไรถูกไหมฮะถ้าเราไม่ได้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์เลย ระบบแผนที่ก็เหมือนกัน ถ้ามันเป็นแค่การวาดลงไปบน กระดาษเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปใช้ต่ออะไรได้ มันแค่ ให้คนอื่นดูว่าโอเค ตรงเนี้ยมันจะมีเสาสายอยู่ตรงไหนยังไง มันไม่สามารถวิเคราะห์ได้ มันไม่สามารถจะยืด หดขยาย zoom in zoom out เหมือนตอนนี้ที่เราทำว่ามองภาพรวมของทั้งกรุงเทพนะ มีสายไฟเสาไฟอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ หรือว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลเอามาวิเคราะห์ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปทำ transformation ให้เขาเนี่ยก็คือหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการที่ไป digitalize ตัวฐานข้อมูลให้เขา นะครับก็ไปสร้างระบบตรงนี้ในการที่จะทำให้มันกลายเป็น Digital แพลตฟอร์ม นะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้เก็บในรูปของ Digital เอามาเปลี่ยนแปลงได้ง่าย edit ได้นะครับแล้วก็สามารถเอามาใช้ในการวิเคราะห์ได้ นะสิ่งหนึ่งที่มันใกล้ใกล้เคียงกับ user experience ของคนที่ใช้ไฟฟ้าคืออะไร นะถ้าพูดถึงในอดีตเลยเนี่ยที่เขายังไม่ได้ใช้ระบบ GIS เนี่ย สมมติว่า ถ้าคุณมาขอไฟที่หน้างานที่การไฟฟ้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาพนักงานเนี่ยเขาจะให้นะคนที่มาขอไฟเนี่ยลองวาดแผนที่ แถวบ้านของตัวเองออกมาแต่ละคนวาดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง <laughs> นะฮะก็คงไม่จืดเพราะว่าแต่คนทักษะการวาดแผนที่ก็ไม่เท่ากัน บางคนวาดเก่งคนวาดไม่เก่ง เขียนก็อาจจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้าง เพราะฉะนั้นหลังจากที่วาดคุณยายอาจจะวาดแผนที่มาแล้วก็ยื่นให้พนักงานการไฟฟ้าพนักงานว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปสำรวจหน้างาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือไปถึงอาจจะหาไม่เจอ เพราะดูแผนที่แล้วดูไม่รู้เรื่อง จากนั้นก็ต้องให้คุณยายหรือให้คนที่มาขอไฟเนี่ยพาไปดูหรือว่าเอามายืนยันอีกทีหนึ่งนี่เป็นสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคในการ operate งานของเขา แต่พอหลังจากที่เราได้ทำ ข้อมูล Digital ให้เขาเข้าไปใช้ในหน้างานปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเขาก็สามารถจะเอาหน้าจอเนี่ยไปชี้ดูว่าโอเค บ้านของคนที่มาขอไฟเนี่ยอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้นี้ใช่ไหม นะฮะแล้วก็บอกบ้านกูอยู่ตรงนี้แล้วต้องการขอไฟตรงตำแหน่งนี้เลยใช่ปะแล้วมันก็จะเห็นภาพว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนจริงๆนั่นเป็นการเริ่มของการที่ สร้าง user experience ใหม่สำหรับคนที่ใช้บริการกับคนที่ให้บริการด้วย แล้วมันก็จะปฏิวัติ flow ของการทำงานภายในองค์กรเนี่ยให้มันรวดเร็วขึ้นให้มันถูกต้องแม่นยำขึ้น นะครับนอกจากนี้แผนที่ข้อมูลที่เป็น Digital เอาไปใช้เนี่ยมันก็ยังสามารถเอาไปใช้ต่อในหน่วยงานอื่นๆได้ด้วย นะครับในการวิเคราะห์ว่าโหลดไฟพอไหมไอสิ่งที่เขาสร้างไปเนี่ยมันมีแผนที่เขามีแผนที่จะไปสร้างพาดเสา วางเสาพาดสายอะไรต่อไปหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นอันนี้แบบโดยส่วนย่อนะครับ
หลาย ๆ คนสงสัยว่าทำไมองค์กรชั้นนำของไทยถึงเลือกใช้แผนที่ Nostra แล้วกระบวนการผลิตแผนที่ Nostra นั้นมีขั้นตอนอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันครับ การผลิตแผนที่ Nostra นั้นเริ่มจากการนำภาพถ่ายทางอากาศคุณภาพสูงมาเป็นต้นแบบ แล้วนำมาผ่านกระบวนการ Vectorization ที่เปลี่ยนภาพถ่ายให้กลายเป็นแผนที่พื้นฐานแบบ Digital ที่สามารถนำไปใช้งานในการวิเคราะห์ได้อย่างสะดวก ขั้นตอนต่อไปหน่วยงานวางแผนของ Nostra ก็จะทำการวางแผนลงพื้นที่จริง เพื่อเพิ่มเติมรายละเอียดให้แก่แผนที่พื้นฐาน ด้วยเทคโนโลยีการสำรวจที่ทันสมัยที่สุด อย่างรถสำรวจติดตั้งกล้อง 360 องศา และทีมงานสำรวจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ โดยรถสำรวจจะแล่นไปตามถนนต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการนำทาง เช่น ภาพสี่แยกต่างๆ เลนถนน หรือแม้แต่รูปทรงของอาคารและสถานที่สำคัญต่างๆ ส่วนทีมงานสำรวจก็จะเข้าตรวจสอบพื้นที่ด้วยตัวเองอีกขั้นตอนหนึ่ง โดยใช้เครื่องมือสำรวจและซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยที่สุดในการบันทึกข้อมูล ที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าข้อมูลบางอย่างต้องทำการเก็บแบบละเอียดด้วยการลงพื้นที่จริงเท่านั้นครับ เช่น สถานที่บางแห่งมีวิธีการสะกดชื่อหลายแบบ ป้ายไม่ตรงกับชื่อเล่นที่เรียกกันจนคุ้นปาก หรือบางแห่งมีทางเข้าออกหลายทาง ถ้าหากเก็บข้อมูลไม่ครบ ก็ทำให้ใช้งานไม่สะดวก เมืองไทยเราไม่เหมือนที่ใดในโลกครับ เลขที่บ้านยังไม่เรียงกันเลย เพราะฉะนั้นแค่เก็บข้อมูลแบบผิวๆ ไม่พอแน่นอนครับ เมื่อเราได้รับข้อมูลมาแล้ว ฝ่ายงาน Quality Control ก็จะจัดการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลในทุกขั้นตอน ก่อนจะบันทึกข้อมูลทั้งหมดลงสู่แผนที่พื้นฐานที่เตรียมไว้ และปรับรูปแบบการแสดงผลให้เหมาะสมกับ device และการใช้งานที่หลากหลาย นอกจากเรื่องความถูกต้องแม่นยำแล้ว ทีมงานของเรายังทำงานอย่าง proactive โดยคอยติดตามว่ามีย่านไหนที่มีสิ่งปลูกสร้างหรือห้างร้านใหม่เปิดตัว เพื่อจะได้ส่งทีมสำรวจไปบันทึกข้อมูลใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่รวมเรื่องการอัปเดต map ที่เราทำมากที่สุดถึง 4 ครั้งใน 1 ปีอีกด้วย ด้วยขบวนการที่ใช้ทีมงานจำนวนมากเพื่อความถูกต้องและแม่นยำสูงสุด ไม่น่าแปลกใจเลยว่า เราจึงจำเป็นต้องมีสำนักงานกระจายอยู่หลายแห่งทั่วประเทศ นี่แหละครับ เบื้องหลังแผนที่ Nostra ก็คือการผสมผสานการใช้เทคโนโลยีระดับโลก และความเข้าใจและเชี่ยวชาญในท้องที่เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ผลลัพธ์ก็คือ แผนที่ที่องค์กรชั้นนำของไทยไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่ง Nostra the map you can trust.